ในกรณีถ้าพระทำผิดจริงๆควรนำเสนอข่าวอย่างไรจึงจะเหมาะสมและถูกต้องคะ ก็ควรทำแบบเกาหลีเลยจ้ะ การที่นักข่าวไปทำข่าวแบบนี้เผยแพร่ออกไปจะได้รับบุพกรรมอย่างไรหรือไม่คะ ในกรณีที่พระทำผิดจริงๆสิ่งที่ควรทำคือ ไม่เสนอข่าวในสาธารณชน แต่ให้ทางคณะสงฆ์ที่มีสายการปกครองโดยกฎหมายและพระธรรมวินัยอยู่แล้ว โดยกฎหมายและพระธรรมวินัยอยู่แล้ว ได้ดำเนินเรื่องแก้ไขกันไปตามความถูกผิดและเหมาะควร เพราะการนำเสนอเรื่องพระสงฆ์นั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่จะสั่นคลอนความศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ อีกทั้งศาสนาก็เป็นหนึ่งในสถาบันหลักของประเทศจ้ะ การที่ นักข่าวไปทำข่าวเหล่านี้เผยแพร่ออกไป จะได้รับวิบากกรรมตามกำลังแห่งเจตนาเช่น แม้เป็นจริงและเขียนไปตามความเป็นจริง ก็จะไปสั่นคลอนศรัทธาของพุทธศาสนิกชนส่วนรวม เพราะว่า พระที่บริสุทธิ์มีเยอะทีเดียว แต่ความสั่นคลอนพุทธศาสนิกชนเนี่ยทำพระพุทธศาสนาล่มสลายได้ ทั้งๆที่พระส่วนใหญ่บริสุทธิ์ไม่ได้ทำความผิดเลยแต่พลอยมีส่วนไปด้วย นี่แหละจ้ะ ผู้ที่ทำข่าวดังนี้จะมีวิบากกรรมคือ ชาติต่อไปก็จะมีคนคอยจับผิด แม้ผิดเล็กน้อยก็จะดูเหมือนมาก จะถูกตำหนิติเตียนและปัจจุบันใจก็จะเศร้าหมอง เห็นภาพตอนใกล้จะตายเป็นกรรมนิมิต กตินิมิตจะมืดไปอบายได้จ้า ส่วนที่ข่าวจริงมีนิดเดียวแต่ไปเขียนขยายความ จนทำให้เกิดการเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนานั้น จะมีวิบากมากกว่านี้รายละเอียดอยู่ในมินิซีรีส์ของมหานรกขุมสี่